วันหนึ่งท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูหลังจากที่ส่งทหารไปทำสงครามอัลกอดีซียะห์อิสลามไปชนะสงครามมาพาทรัพย์สินกลับมามากมายพี่น้องครับ แต่พอผลปรากฏว่าพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ท่านอุมัรแทนที่จะดีใจว่าได้เอาสมบัติลบมาในนครมะดีนะห์ท่านกลับน้ำตาไหลออกมาแล้วก็ร้องไห้ซอฮาบะห์ของท่านก็คือที่ปรึกษาของท่านถามว่ายาอุมัร ทำไมที่ท่านร้องไห้วันนี้เรามีอะไรนะทรัพย์สินมากมายที่มาเป็นกองทุนให้แก่เราท่านอุมัรบอกว่าเจ้ารู้หรือไม่ด้วยเงินก้อนนี้แหละที่จะทำให้มุสลิมของเราแตกแยก จริงไหมพี่น้องครับ ลูกของเราวันต่อวันไปโรงเรียนต้องใช้เบี้ยใช่ไหม ค่าเทอมต้องใช้ตังใช่ไหม ขึ้นรถทัวร์ต้องใช้ตังใช่ไหมไปมักกะต้องใช้ตังใช่ไหมพี่น้องจะขยับแม้แต่เข้าห้องน้ำยังต้องจ่ายเบี้ยเลยพี่น้องครับที่ข้อข้าวกันฟรีๆก็ไม่ให้ข้าวแล้ว ซาปวดท้องที่ปวดปัสสาวะนี่ไปในเมืองนั้นต้องจ่ายเบี้ยอย่างน้อย5 บาท นอกจากมามัสยิดเราเขาตั้งเทบริจาคเราไม่ได้บริจาคถ้าข้าวมัสยิดเขาไม่เก็บตังค์แต่ถ้าพี่น้องไปที่อื่นต้องจ่ายตังค์ตั้งปี นี่ไงเรานี่ต่างได้ไหมนี่ไม่ได้พอมีนี่ไม่ได้เราจะบริหารมันอย่างไร มันอย่างในอิสลามเราได้สอนเรื่องอัลลอฮฺตะอาลาสอนให้เราอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมเรานี่แต่ชัยฏอนไม่ได้พี่น้องครับพี่น้องจะบัดมันปือกับบัดไม่ออก พอชัยฏอนมันอยู่ติดกับเราจนตายด้วยแต่เราจะบริหารชัยฏอนนี่บริหารปลือ ทำปืออย่าให้มันเข้าเข ทำปืออย่าให้มันมาอยู่ในตัวเราทำปืออย่าให้มันมาอยู่ในหัวใจของเราเพราะคนเราหนีชัยฏอนไม่ได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์นี่อารมณ์ของตัวเองไม่ได้นี่ความอยากของตัวเองไม่ได้ที่นี่อัลลอฮ์ตาลาก็เลยสอนให้เรา กล่าวคำว่ากุลอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมโอ้อัลลอฮ์ฉันขอการคุ้มครองจากพระองค์ให้พ้นให้อิบลิสนี้หนีไปเถอะให้อิบลิสนี้ออกไปเถอะอย่ามาหลอกผม พออิบลิสเองก็บอกท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูบอกว่าอบีฮุไรเราะห์เอ๋ย บ้านใดก็แล้วแต่ที่อ่านซูเราะห์ ที่อ่านอายัดกุรซี พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์บ้านใดก็แล้วแต่ที่อ่านอายัดกุรซีอิบลิสไม่สามารถทำอะไรได้อิบลิสไม่สามารถที่จะไปเข้าไปในบ้านนั้นได้อิบลิสไม่สามารถที่จะไปล่อคนในบ้านนั้นได้อ่านถืออายัดกุรซี อาบีฮุไรเราะห์ไม่รู้ว่าคนที่มาบอกท่านนั้นคือใคร ก็เลยไปถามท่านรอซูลลอฮ์รอซูลลอฮ์บอกว่าคนที่ไปบอกความประเสริฐของอายัดกุรซีเจ้ารู้หรือไม่นั่นแหละคือชัยฏอนพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ชัยฏอนยังรู้คุณค่าอายัดกุรซีทีนี้เรามุมินแท้ๆนี่เราไม่อ่านเรากลับไม่เข้าใจไอ้นี่เราเหย่ว่าชัยฏอนนะพี่น้องครับ